โอ้พี่น้องครับ
เห็นแต่ใน
ผมมาเป็นผู้ใดครับ
เสียงมันก็เป็นเหตุผลที่ฟังบ่ขึ้นนะ
แม่
<laughs>
รออีหลีบ่แม่นเว้าโพด
ย่างมาตำตึงเลยครับ สะดุดความรอครับ
ตอนนี้จะสมัครความรอเขาแน่
เกือบ
เอาอีกก่อนเอาความรออีกก่อน
เกือบ <laughs> เกือบปากคาบขี้ดินครับว่างั้นครับย่างมาดังต่ำรถลูกสาวเพิ่นถ่ายบัตรอยู่นี่ เอ้ยถ่ายถ่าย เอ็ม วี อยู่นี่ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ สวัสดีเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับย่างมาพ้อบอสโจพอดีเด้พ้อคนรอกินข้าวครับ สะดุดความรอครับ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องครับ
อย่างไรพี่น้องนะครับ เห็นหยัง เห็นบอสโจแล้วคือกินง่ายอยู่ง่ายแท้
นี่นะครับ นี่คือหลังจาก ใส่เสียง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายครับ ว่าที่เพลงดัง นี่ว่าที่เพลงดังครับ อย่าลืมครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายวันที่ยี่สิบสี่ครับสามโมงเช้าเก้านาฬิกา ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ต่อจากเพลงน้องอิงครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ จะปล่อยวันที่สิบแปดเนาะเก้าโมงคือกันครับ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอย่าลืมครับ ไปกระหน่ำไปถล่มคอมเมนต์นี่
ต้องไปหา
นะครับให้มันหลายๆ
บังไฟพญานาค
แสดงพลัง เอฟ ซี แฟนคลับ
เอ้ยคนเป็นจักว่าจักหมื่น
ผมก็ตกใจว่างั้นโอ้นี่ครับ
เอาดีได้เป็นนั่งจังจังดีไหมวัดหลวงพ่อพระไสยอย่างงี้ไหมมันจะ
อ่ะมาเบิ่งความแซ่บ
ขายดีค่ายไหมคนหลายหรอกมันงานฟรีทั้งนั้นหนองคายมันงานฟรีคนเป็นหมื่นว่ะ
โอ้ครับพี่น้องครับ นี่กำลัง เอฟ ซี กำลังมานะครับนะครับ
กินไปในพ่อข่อยกำลังกินอยู่ข่อยกำลังเคี่ยวอยู่เดี๋ยวข่อยยิ้มอยู่นี่เฮ้ยข่อยเคี่ยวก็ให้ข่อยแขนซีนอยู่กันยิ้มเจ๊
อันนี้ครับป้าบิ๊กโจ
เออพี่โจพี่โจพี่โจ
โอ้ พี่โจ
ผมยิงมากผมเถ่าเลยด้วยไหม
โอ้บรรยากาศ ผมมาเป็นผู้ใดพี่มันเดียวจอดรถใส่ จอด
มาตรงวันสิไอ้
ก็แม่นแหล้วเนาะผมบ้านผมอยู่เขื่องแหม เออก็ขี่ผ่านก็ผ่านเขื่องมาแม่นบ่นี่ มื้ออื่นก็แล่นแล่นผ่านเขื่องไปร้อยเอ็ดอีก
ไอ้คือว่าของนั้นจ้ะโอ้ยเจ้าผู้หมายมาบ่เนาะบัดนี้
มื้ออื่นน่ะอยู่ร้อยเอ็ด นี่ครับบรรยากาศโอ้ยลมมาแล้วนะครับเย็นสบายครับ เพราะว่ารอบๆมีมีแต่หนองน้ำครับ โอ้ย
โอ้ฝากไว้แล้ว
สุดยอด
ฝาก
ป้า
อืม
ตาแล้วพี่น้องครับบัดนี้ครับ
วันนี้ยังนี่ครับวันนี้ โอ้
เอฟ ซี เอามาให้ครับ
โอ้
เอา ยืนหนึ่งแม่นเขายืนร้อยแม่นอ้ายบัดนี้ <laughs> นักบอกแก
หาแต่แนวเฮ็ด
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนร้อยแม่นอ้ายไหม
มันเขาพากันยืดกันยืดแต่ว่าโอ้เขาบอกไปล้างหันจะได้เดี๋ยวนี้ เอาปลาเถื่อโอ้
โอ้พี่ได้ส่งงานอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะบักลา
เอาจังทีเราก็เลี้ยวเด้อเนาะโอ้มันจะเกินกันเนาะโอ้ยไปหันบอกเกินกัน
เออ เออ
ส่งงานเด้อบัดนี้
เอานี่พูดถึงเอาโอ้ย
ได้แนวส่งงานแล้วครับ <chuckles>
เป็นหิวเข่าหลายครับมันไปเตะเสียงมากมื้อนี้
ตัวไม่ฟังเอาไปในอยู่ในเขาอยู่เนี่ย
ป้า พี่น้องขอให้เพิ่นสองอารมณ์เลย สุดยอดเพิ่นคืออีเก่งหลายได้ร้องกับไอ้เพชรสหรัฐเพิ่นก็ร้องดีแท้ซั่นดิ
เฮ้ย
เพิ่นส่งเพิ่นอัดคลิปแล้วเพิ่นส่งมาให้ฟัง
บัดบัดนี้ลูกก็ยังผู้ใหญ่ไง
เออตัวแท้พวกนี้หน่อยตาหัก
เนาะเป็นตา
ไม่น้อยตาฮักขาวๆเทาะ
<chuckles>
ตัวแท้บักลาก็ยังตาหัก ครับ
โอ้ยคนนะครับ อ่าอย่าลืมครับอย่าลืมครับอย่าลืมเป็นกำลังกำลังใจนะครับ ให้บักหลา
วงไม่แม่กำลังจีบจานอามเนี่ย
นะครับ วันที่ยี่สิบสี่
เดี๋ยวแม่เรามาเช็คระบบให้อยู่นี่ไหม
แต่ให้สักสองสามลูกนะกินเขา
แม่น
อ๋อ
จานอาม
เอาในอ่านเศร้าอุบลบ่
ที่ไปจูนเสียงให้เขามันมี
แต่ปกเนาะ
ที่ไปเสด็จแบนนั่นไหม
อ่าโอ้ยจัดอามได้จัดอามสุดยอดแล้วเนาะ
มันเลยไปให้บอสตันแบบ
เออ ว่าเราจุดระบบ
แม่นนี่แล้วเขามาเนี่ยแล้วก็ เป็นไงเสียบอบริการ
ฮะ
เอาวันที่
เอาเนี่ยเอา
สิบแปดครับ เอินฮักนางเอกหน่อยแล้วก็ยี่สิบสี่ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาไม่ไอ้ครับใส่เสียงเรียบร้อยแล้ว
เขาไปถ่าเลยก็ได้ อุ้ยคนหลายแฮงครับ
บอกพ่อแม่จำเย่พูด จะฮักตะปูได้ปะ
อ่าอ่า
เราเอามาอีกแล้วมื่อเนี่ยตุกปุยนึง
เอายัง
เอาบอกข้อแล้วเนาะ
เอาก่อนเลยบ่
เป็นพุ่มเนียนเนียน ผมย่างเนียนแล้วยังดกเลย
มาสมบูรณ์หนึ่งเลย แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นในขนาดไข่หมูยังมีความเพ่เนาะ
อืม
สุดยอดวะ
มือนี่ออนไลน์อย่างเดียว
ต้อง
มื้อนี้
เมียนออนไลน์โซเชียลส่งผลมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตเด้
บ่ต้องพกเงินสด เออเชียน
ผู้ใดเข้ากลุ่มแล้วก็สั่งหมูเราไปกินอยู่บ้านได้แม่นบ่เนี่ยจั่งใด เข้ากลุ่ม <laughs> เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท หมูออนไลน์มีบ่แม่
<laughs>
ส่งบ่ แม่น โอ้
โอ้ย
บักลาหิวบักลาอย่าลืมส่งงานเด้อมื้อนี้ซั่น
ได้งานส่งแล้ว <laughs>
ได้ครับ
ดู
เอาเจ้าคือบังคับให้แฟน
<laughs>
เจ้าคือบ่ขับก็เป็นแฟนคลับ
เอาเอาสิละบ่ละท่านเอาสิละแฟนเป็นผู้ไปจ้างเจ้าก็อยู่บ้านกลางกันไปบอกบอกไปก็ไปกั้บบ้านกลางมานี่
ขับบ่เป็น โอ ว้า
แม่ซุ่มต้นนายก
เออเออ
พอบ้านเป็นสอทอ
เพิ่นว่าแฟนคลับจ้าซั่นเจ้าคือบ่ขับพะนะ
จ้ะ หนูกำลังปวดท่านหนึ่งสองสาม
โอ้ สวัสดีครับ
คิดได้ไง
แล้วก็คิดไว้
แล้วคือคิดไว้เถอะ
ลูกสาว
ลมณ์ดีเด้มื้อนี้ใส่เสียง
ฮะ
ใส่เสียงแล้วบ่
ไหม
อ๋อ
ต้องยานทุกกี้บ่แห้งบ่ได้ยานเสียงแหบยานเสียง
เดี๋ยว ตอนนี้ใส่เต็มที่เลยบัดนี้
โอ้ยเมื่อคืนได้พักผ่อนเต็มที่เนาะนอนเต็มที่ขี่เต็ม้สวมเนาะเมื่อคืนเนาะ
โอ ย ไปหาหลังเวทีจักอยู่ไส
มานี่เสียงมารอเลย
บู๊ย
น้องอันมาเศร้าเลยโอ้พี่เพชรว่าโอ้มักแก้วเสียงนอนนี่เสียง
ไปเบิ่งคลิปอยู่
แก้วเสียงเออเพิ่นมักแก้วเสียงเฮาว่าเสียงแหบนี่สิยังไง
พรสวรรค์ให้มาล้วนๆเลยคุณเหลียว
เอ้ยเอ้ยมันหายากเด้เป็นเครื่องมือรอเป็นเครื่องผู้บริหารพร้อม
เออ
เจ้ากินปิ้งหมูมันจังไหมเอาเอาลืมมัน ฮะ บ่ได้นับเอา ข้าวเหนียวสองปิ้งหมูสองลูกชิ้นหนึ่ง
นี่ไงเขาจะช่วยหน้าตาดีไปถ่ายคลิปนั้น
ปิ้งหมูสองกันบ่ แมน ของผมสอง ปิ้งหมูสองแล้วก็ไอ้ลูกชิ้นหนึ่ง ข้าวเหนียวหนึ่ง แม่ข้าวเหนียวสองให้ ได้ครับผมหักเขียวแล้วล่ะมาเลย ใช่ ว่าคือว่าแน่เนาะ
อย่างไร
หนึ่งสองสาม
นี่มันแนวรับลงคลิป อะไร
เล่าว่าเสียวบ่กล้าเข้าใกล้นะอย่าใส่รูปบ่ได้นะคือหักเขียวแล้ว
อืมฮักแขว
เออ
ปลอดภัยนะไทยได้
อืม
มันนี่ก็เป็นอะไรอยู่เลย
แล้วแล้วบัตรแข็งมันขายสี่ห้าพันได้ดอก
เออเดี๋ยวเอาไปให้เราหลังเวที
ฮะ
แข็งเมียน
พี่ดีบ่ โอ้ยมันก็มวนแล้วเนาะฟ้อนไปตั้งแต่มวนแล้วเฮาหมอลำก็บ่ได้กดดันเด้ฉันมาเล่นแบบบ่มีคนเมืองหมอลำก็กดดันเด้รุ่นนะ
ม่วนเลย
นี่บัตร
รุ่นรุ่นรุ่นมีคนบ่
นี่บัตรแข็งกะเรียบร้อยแล้ว
น่าจะล้นแล้วล่ะค่ะข้างใน
บรรยากาศภายในงานก็คึกคักแล้วครับผม
อ่า
สนามก็ดี
โอเคครับพี่น้อง
มองจอดรถจอดร้านก็สะดวก
ฝากการฝากงานไว้คือเก่าครับ นี่แหละครับ ว่าที่ บอสโจเราขออนุญาตดังแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบสี่
วัยรุ่นรอดู อี ดี เอ็ม ได้เบิ่งทุกมื้อแท้แน่นอนครับ เพราะว่า
ยี่สิบสี่พฤศจิกายนครับ
เขาไล่สดเลย
ไลฟ์สด
ผมมีคนมองเท่าไหร่
หกพัน
หกพันเป็นบ่
ก็ไล่ขึ้นเมื่อกี้นี่ ได้สิบหกนาที
หกพันเป็นบ่หกพันแช่บ่ดิ
แม่น
แต่เพลงอุ้งอิงไปวันที่สิบแปดมาเราเพลงพอโจป้านหกพันแช่เนี่ยต้องติดมาแรงแหละเอาเพลงเหนียวมันบ่ติดมาแรงมาหลายเสียเพลงดิ
แม่นครับ
แล้วก็มีดูแลหลังบ้านเรียบร้อยแล้วอ่าเพิ่นจัดการให้ดูแลหลังบ้าน cover ได้ อันนี้เขาบอกแบบชัดเจนนะแต่ว่าแบบว่าสามารถแสดงสดไม่ฟรีฟรีนี่ก็สิคือเขาทั้งผู้ใดอย่าไป cover แต่ว่าต้องทักหาหลังบ้านนี่คือระบบของ YouTube ที่มีคนดูแล
เพื่อที่จะให้เขา
มันเหมือนมันบีบบังคับให้เราดูต้องมีคนดูแลไงแต่พอเมื่อกี้ฝรั่งเนี่ยมาเข้มเอาสนาสนายเลยปวดหัวเลยอ่าอันนี้เขา
รู้
ระบบจัดการดีแล้วแม่นบ่บัดนี้
บริษัทดูแลและแม่นครับพี่น้องกำลังใจคนละแชร์เลยครับเด้อช่องเปิดสามเดือนเดี๋ยวครับสามเดือนว่าสามเดือนก็ลองมึงละ
ทะลุทลายรถพี่น้อง
ศูนย์หนาแล้วเด้
ครับ
อืม
เอาเอา
แม่นถามว่าเสียมาแรงว่าจะยอดวิวไหลไปห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านก็แค่นั้น
แม่นครับ อาจจะเป็นเพลงที่ร้อยล้านวิวเพลงแรก
สวัสดีครับ
ของทางค่ายก็ได้
อืม
หนึ่งเพลงหนึ่งร้อยล้านวิว
นี่
อาจจะเป็นเพลงแรกของทางค่าย
นี่
นี่คือ ตัวเต็งดาวซัลโวของทีม
แมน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 
ฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืมครับ
นี่เพิ่นบอกว่าอ้อนพ่อพ่อแม่แม่ที่ละลาท่านนี่แม่
ลา ลา
มีงานส่งแล้ว
เออ
อ่า เห็นแล้วเดี๋ยวยิ่งเอาบักคอมาแล้ว
<laughs> สบายใจแล้ว
บักแตงโมก็มาแล้วเดี๋ยวบักอื้อมาดิ
<laughs> อืม
บักอื้อบักต้นมาดิอื้อมามามา
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ วันที่ยี่สิบหกเอ้ยวันที่ยี่สิบสี่ครับ ยืนหนึ่งมันเขายืนมาเป็นอายครับวันที่สิบแปดเอิ้นหักนั่งเอกหน่อยครับ นี่อย่าลืมแล้วก็กลุ่มปิดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ วันที่สิบแปดเป็นต้นไปนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ